The List อัศจรรย์ความรู้
สนับสนุนโดยน้ำเต้าหู้ผงสำเร็จรูปผสมธัญพืชตราเนสวิต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในแต่ละวันเรามักจะใช้สมองในการคิดเรื่องต่างๆ มากมาย แต่วันนี้ครับผมจะชวนคุณผู้ชมมาคิดเรื่องสมอง ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการ น้ำหนัก เซลล์ และอาหารบำรุงสมองกันครับ
ได้เลยค่ะคุณป๊อป สมองก็เหมือนอวัยวะอื่นๆในร่างกายที่ไม่มีการสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ถ้ามีการฝึกฝนอยู่เสมอก็จะแก่ช้ากว่าร่างกายนะคะ โดยสมองคนเรานั้นเริ่มมีการพัฒนาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ส่วนขนาดสมองของทารกแรกเกิดจะหนักเพียง ห้าร้อย กรัม และจะโตเต็มที่เมื่ออายุประมาณ สิบแปด ปี โดยจะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ซึ่งสมองเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะขาดน้ำไม่ได้เลยค่ะ การเสียน้ำในสมองเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลานาน สมองก็จะทำหน้าที่ได้ไม่ดีเท่าที่ควร อาจถึงขั้นทำลายหลอดเลือดในสมอง ทำให้ระบบประสาทผิดปกติได้ค่ะ และสมองก็ประกอบด้วยเซลล์ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านถึง หนึ่งแสนล้านเซลล์ โดยมีเส้นใยเป็นแขนเป็นขา การที่คนเราคิดหรือจดจำสิ่งต่างๆได้ดีนั้น ก็เกิดจากการเชื่อมต่อของเซลล์นั่นเองค่ะ ดังนั้นคนที่ชอบอ่านหรือชอบคิด เซลล์สมองก็จะถูกใช้บ่อย ทำให้เซลล์มีการเชื่อมต่อกันเป็นโครงข่าย แต่หากคนไม่ค่อยสนใจสิ่งต่างๆรอบตัว เส้นใยเหล่านี้จะหดลงไม่ต่อกันค่ะ ความจำก็จะไม่เป็นระบบ จะมีสิทธิ์เป็นโรคสมองฝ่อได้มากเลยค่ะคุณป๊อป
ครับเราอาจไม่สามารถเลือกให้เกิดมามีสมองแบบอัจฉริยะได้นะครับ แต่เราสามารถเลือกให้เกิดมามีสมองที่คิดแต่ในด้านที่ดี ที่มีประโยชน์ทั้งต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่นได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนสวีต้าน้ำเต้าหู้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมป๊อปวราวุธและ The List อัศจรรย์ความรู้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ